สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เออเอาผ้ามาทำอะไรกันนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะทำการย้อมผ้าครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าลินิน ผ้าฝ้าย ผ้าซาตินนะครับผม ก็ลองย้อมดู หรือพูดง่ายก็คือมีทั้งผ้ามัน ผ้าที่มีเนื้อหนา แล้วก็เป็นที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ลองมาย้อมดูนะครับ นี่ก็ทำการ ต้มน้ำนะครับผม เนี่ยครับ ต้มน้ำจนเดือดแล้วนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ใส่ในกระมังแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ต้มในน้ำเดือดนะครับ นี่ครับ มีเกลือนะครับผม แล้วก็สีเคมีย้อมผ้าฝ้ายรุ่นพิเศษนะครับ ของตาเรือสำเภานะครับ เป็นสีแร่นะครับ หรือสีกรมท่านะครับผม เสร็จแล้วเราก็นำน้ำร้อนมาอย่างนี้เลยนะครับ เทลงนะครับ ในกระมังนะครับ ก็หาอุปกรณ์มานะครับ คนให้มันเข้ากันสักหน่อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็นำเสื้อเลยนะครับ แบบนี้เลย ลงไปแต่เอ่อนี่คือมือใหม่อยู่นะครับ ก็เลยลงทีละหลายหลายๆตัวเลยนะครับ ย้อมนะครับ แล้วก็กดกดให้มันเปียกน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยคือเป็นพวกเสื้อนักเรียนนะครับผม เสื้อนักเรียนเก่าที่จะไปใส่ไปไหนมาไหนมันก็ดูยังไงลำบากมันสกปรกนะครับฉะนั้นก็เลยถือโอกาสมาย้อมสักหน่อยเผื่อได้ใส่ทำงานเผื่อ แต่ไปนั่นไปนี่มันก็ดูดีกว่ากันหน่อยนึงนะครับผม ก็เลยนำมาย้อมนะครับ แบบนี้เลยครับใส่ในกระมังแล้วก็คนคนคนนะครับ แล้วก็พลิกนะครับ ย้อมไปเรื่อยๆก็ต้องใจเย็นกันนิดนึงครับ เพราะว่ามันร้อนครับผม ไอร้อนมันขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ ก็ค่อยๆไปแบบนี้ แต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายนี่โหติดเร็วขนาดนะครับผมสีเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ เห็นเลยนะครับ ก็ลองเอาเสื้อสีฟ้ามาย้อมดูก็เปลี่ยนสีอยู่นะครับผม มันหนาครับ แต่ว่าผมไม่ชอบสีฟ้านะครับ ผมก็เลย นำมาย้อมนะครับ เปลี่ยนสีดูนะครับ แล้วก็คนแบบเนี้ย ไปพอกะว่า ต้องให้มันทั่วนะครับผม แต่ว่าสีเหลืองผ้ามันตัวนี้ไม่ติดนะครับ มัน ติดยากครับ ผมนึกว่ามันจะติดเลยลองทดสอบดูนะครับ ปรากฏว่ายังไงก็ไม่ติด นี่นะครับ ค่อยๆ ไปทีละตัวคือน้ำนี่ก็น้อยหน่อยนะครับ ประมาณห้าลิตรกว่าๆห้าลิตร เกือบหกลิตรเนี่ย ต้มเดือดแล้วผมก็ เอามาเทใส่ผสมกับสีคนๆๆแล้วก็นำผ้าลงแช่แบบนี้เลย เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ติดแน่นอนครับ ตัวเหลืองเนี่ย นี่นะครับ อย่าลืมนะครับเราต้องทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นอย่างต่ำ นะครับเสร็จหลังจากนั้นนะครับก็นำออกมานะครับ ซักน้ำปกติหรือจะเป็นน้ำแฟบอ่อนๆก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็นำขึ้นไปตากให้แห้งนะครับผม นะครับก็จะเป็นการเสร็จ ขั้นตอนของการย้อมผ้านะครับ ถ้าเราใส่เกลือด้วยเนี่ยก็คือจะช่วยไม่ให้สีของผ้านั้นตกนะครับผม เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็ อ่านจากฉลากข้างซองนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผม ที่อยากจะย้อมผ้านะครับก็ ลองทำกันดูนะครับ บางทีเผื่ออยากได้เสื้อสีขาวๆเสื้อนักเรียนเก่าๆแบบเนี้ย อาจจะย้อมมันก็จะเป็นเสื้อใหม่นะครับเป็น สีใหม่มันก็จะดูสดใสขึ้นมาเผื่ออยากจะเอาไป ทำอะไรใส่ไปเที่ยวไปอะไรก็ได้นะครับแต่เสื้อสีขาวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ คือช่วงนี้ผมก็คนกลับด้านอยู่นะครับให้มันทั่วๆกัน สีเหลืองไม่ได้ก็คือต้องเอายกออกแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะทำการทิ้งไว้นะครับหนึ่งชั่วโมง นะครับ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วอย่าลืมนะครับ เอามาซักน้ำเปล่าออกนะครับ และหรืออาจจะใส่น้ำแฟบเล็กน้อยก็ได้นะครับ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องรายการของเรานะครับผมก็เป็นมือใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ